ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ วิทย์สรุปง่าย รายการที่จะช่วยให้ทุกคนทบทวนและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสอบเข้าม หนึ่ง วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการสอบนั่นก็คือ ชนิดของสิ่งมีชีวิตที่แบ่งตามจำนวนเซลล์ ซึ่งเป็นเนื้อหาพื้นฐานที่สำคัญมากในการเตรียมตัวสำหรับสอบเข้าม หนึ่ง สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้มีความหลากหลายอย่างมาก เราสามารถแบ่งชนิดของสิ่งมีชีวิตออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ตามจำนวนเซลล์ที่ประกอบขึ้นมาได้แก่พวกไม่มีเซลล์พวกเซลล์เดียวและพวกหลายเซลล์เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างและแต่ละกลุ่มมีลักษณะอย่างไร กลุ่มแรกคือพวกไม่มีเซลล์หรือ Acellular Organism ประกอบด้วย หนึ่ง ไวรัส ไวรัสเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีโครงสร้างเป็นเซลล์ไวรัสไม่สามารถดำรงชีวิตได้ด้วยตัวเองมันต้องอาศัยเซลล์ของสิ่งมีชีวิตอื่นในการเพิ่มจำนวนเช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่หรืออินฟลูเอนซ่าไวรัสที่ทำให้เราป่วยในฤดูหนาวไวรัสนี้เข้าไปในเซลล์ของมนุษย์และใช้กลไกภายในเซลล์เพื่อสร้างไวรัสใหม่ออกมา สอง ไวรอยด์ ไวรอยด์เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กกว่าไวรัสอีกมีลักษณะเป็นเส้นสั้นๆของ อาร์ เอ็น เอ ซึ่งไม่มีโปรตีนหุ้มเหมือนไวรัสมันมักก่อให้เกิดโรคในพืชเช่นโรคที่เกิดในมันฝรั่งและมะเขือเทศไวรอยด์ไม่สามารถทำให้คนหรือสัตว์ป่วยได้แต่มีผลกระทบต่อพืชที่ทำให้ผลผลิตลดลงอย่างมาก กลุ่มที่สองคือพวกเซลล์เดียวหรือ unicellular organism ประกอบด้วย หนึ่ง แบคทีเรีย แบคทีเรียเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่พบได้ทั่วไปในทุกสภาพแวดล้อมทั้งในดินน้ำและอากาศบางชนิดเป็นประโยชน์เช่นแบคทีเรียในลำไส้ของเราที่ช่วยย่อยอาหารแต่บางชนิดอาจก่อให้เกิดโรคเช่นแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษ สอง อะมีบา อะมีบาเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เคลื่อนที่โดยการยืดและหดส่วนที่เรียกว่าซูโดโพเดียซึ่งดูคล้ายมือที่ยื่นออกมาอะมีบาอาศัยอยู่ในน้ำและดินที่ชื้นบางชนิดสามารถทำให้เกิดโรคในมนุษย์เช่นโรคอะมีบาในลำไส้ สาม พารามีเซียม พารามีเซียมมีรูปร่างคล้ายรองเท้าแตะและเคลื่อนที่ด้วยซีเลียซึ่งเป็นเส้นขนเล็กๆที่อยู่รอบๆตัว มันอาศัยอยู่ในน้ำจืดและกินจุลินทรีย์เป็นอาหาร สี่ ยูกลีนา ยูกลีนาเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มีคลอโรพลาสต์ซึ่งทำให้สามารถสังเคราะห์แสงได้เหมือนพืชแต่ยังเคลื่อนที่ได้ด้วยแฟลเจลลัมซึ่งเป็นเส้นยาวที่ช่วยในการเคลื่อนที่ กลุ่มที่สามคือพวกหลายเซลล์หรือ multicellular organism ประกอบด้วย หนึ่ง เห็ด เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ที่อยู่ในกลุ่มราชนิดหนึ่งบางชนิดใช้ในการประกอบอาหารเช่นเห็ดหอมแต่บางชนิดก็มีพิษและไม่สามารถรับประทานได้เห็ดมีบทบาทสำคัญในการย่อยสลายสารอินทรีย์ในธรรมชาติ สอง พืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ที่มีคลอโรพลาสต์สำหรับสังเคราะห์แสง พืชสามารถสร้างอาหารเองได้จากแสงอาทิตย์น้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เช่นต้นไม้ดอกไม้และหญ้าพืชมีบทบาทสำคัญในการผลิตออกซิเจนและเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตอื่น สาม สัตว์ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ที่เคลื่อนที่ได้และมีระบบประสาทที่ซับซ้อนตั้งแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างมนุษย์สุนัขและแมวไปจนถึงสัตว์เล็กๆเช่นแมลงหรือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเช่นปลาและปะการัง การแบ่งชนิดของสิ่งมีชีวิตตามจำนวนเซลล์นี้เป็นพื้นฐานสำคัญที่นักเรียนควรรู้และเข้าใจ เพราะนอกจากจะช่วยให้เรามองเห็นความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตแล้ว ยังช่วยให้เราทำความเข้าใจถึงวิธีการดำรงชีวิตและบทบาทของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ในระบบนิเวศต่างๆของโลกอีกด้วย สรุปแล้วสิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายอย่างมาก และแต่ละชนิดก็มีคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้สามารถดำรงชีวิตได้ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน อย่าลืมกลับมาทบทวนกับพอดแคสต์ วิทย์สรุปง่าย ครั้งต่อไปที่เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจและมีประโยชน์อีกมากมาย ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเรา และถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรู้จักได้ฟังกันด้วยขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่